วันนี้เนี่ย มีการเร่งประกาศ ประสานงานไปที่ประเทศเกาหลีใต้ บอกว่าจะช่วยเกาหลีใต้เพื่อหาพลเมืองเกาหลีใต้ในประเทศกัมพูชา อุ้ยสึ่งตึง ขนาดตัวมึงเนี่ยยังช่วยเหลือพลเมืองมึงไม่ได้เลย ตุยไปตั้ง30ขนาดตัวพวกมึงเนี่ยยังรักษาปราสาทมึง 2-3 หลังยังไม่ได้คืนมาเลย เสือกกระแดะจะไปช่วยเขา ขณะที่เขาเนี่ยออกโรงไปขนาดนั้นอีประเทศกัมพูชาแม่งขนหัวลุกขนหัวพองขนถูดชันเลยทีเดียว ขนหน้าแข้งมันยังชันเลย แค่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศส่งรบพิเศษบุกประเทศกัมพูชามันขนหัวลุกหมดเลย แต่มึงตัดกลับมาที่ประเทศกูสิ มันน่าอับอายขายหน้าขนาดไหน โดนกัมพูชาบีบรัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่า โดนกัมพูชาบีบอยู่นั่นแหละ รัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่ารัฐบาลเล่ารัฐบาลแล้ว รัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่ารัฐบาลเล่ารัฐบาลแล้ว